สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอน ค่ำๆเนาะตอนค่ำๆเย็นๆเลยค่ะ มาพบกับแนวทางดาวโจนส์รอบ VIP นะคะ ดาวโจนส์รอบ VIP นะคะ ตัวเด่นก็คือ ตัวเด่นวันนี้นะคะ 914839 นะคะ วิ่งรูด8กับ4นะคะ วันนี้แอดให้ฟัน8นะคะฟัน8จับวินในตารางก็คือ 1881 8338 4994 1331 3443 3663 8998 แล้วก็ 3993 เสียงดังหมดนะคะทุกคน ทั้งรถทั้งอะไรก็ เบิ้ลก็จะมี 9944 นะคะ ส่วนตัวเจาะของแอปก็จะมี 8118 8338 4994 1331 นะคะ หรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะจับวินในตารางเอานะคะ แต่ว่าแอดเน้นวิ่งรูด8กับ4ฟัน8นะคะ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำรวยทุกคนจ้า